นะครับปืนคนละกระบอกนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เย้ช่างซิดโคตรเท่อะทำยังไงอ่ะ
ไป ลองข้างนอกไหม
นี่ไงกำลังจะยิงเนี่ย ไม่ตาย
เอาตายนะครับหมุนนี่คือตายนะ
อย่านะ
ลาก่อนตอง
โชคดี
อุ้ยอุ้ย
ยังเว้ย
ยังมีโชค
แอดบอลลาก่อน
พอบ้านนะ
ไหนอ่ะต้องทำไงอ่ะ
แตก
พอไม่ตายพ่อบ้านก็ลาก่อน
แล้วไอ้แบเดฟมันล่องหน
ไม่แบเดฟไง
พ่อบ้านลาก่อน
ทำไม
เอาล่องหนเหรอครับเนี่ย
งั้นปอก็ลาก่อน
โอ้ยไปบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ลาก่อน
ไม่รอดอย่างนี้ไม่รอด
คือเนี่ย
กูว่ากูตายกูว่ากูตาย
อุ้ยเฮ้ยปาฏิหาริย์
คนแบบ อ่อนหัดไง
เรียบร้อยพ่อบ้าน
ทำบุญมาเยอะครับผมทำบุญมาเยอะ
ก็เลยต้อง อ่อน เนี่ยดูเขาคนจริงเขายิงเลย
ยิงเลยตายแน่นอนครับชัวร์บ๊ายบาย
ยิงเลยเพื่อนยิงเลยซันนี่
เอ้ย พอจริงก็ยิงเลยครับ
โอเคคนจริงเขายิงเลยนะดันใหญ่คนจริงยิง
จริงเขายิงเลย อ้าวนั่นไง นั่นไง
คนจริงเลยยิงเลยไม่ใช่ไม่ได้นะผมกดยิงเลยเหมือนกันเพื่อนมา
ยิงเลยครับ
สี
ตายคือตายเว้ย
เสียไม่ได้เรียบร้อย
<laughs> มาเดิมเลยครับยิงเลยครับ
อ่อนนะ
มีหมวกไม่ต้องกลัว
จริงยิงเลยนะคนจริงยิงเลยเนาะ
คนจริงเขายิงเลย
คุณตองคนจริงยิงเลยเพื่อน
ใช่
เอาเลยครับ
ลงไป
คนจริงเขายิงเลย
โชคดี
ไอ้นี่ดูหน้าตามีเคราะห์นะเนี่ยพูดตรงๆไอ้นี่ดูทรง
มีเคาะมีเคาะ
เฮ้ย
มีเคราะห์
เกือบแล้ว
ไม่แอดบอลมีเคาะ
ไม่
เฮ้ย ไม่รอดอย่างนี้ไม่รอด
สุดหลอกหุ่น
เฮ้ย หมุนว่ะหมุนรอดนะครับ
คนไม่จริงนี่หว่าแบดูผมเพื่อนคนจริง
แม่ ไปดู
เป็นไง
นั่นนะ
<laughs>
คนจริง
ก็จริงครับก็จริงครับ
ยิงเลยละกันไม่มีทางหรอกที่มันจะเป็นรูปนี้ คนจริงเขายิงเลย
เฮ้ย อย่างนี้เลย บ๊ายบายครับ เฮ้ย
คนจริงเขายิงเลย
บ๊ายบายเฮ้ยโอ้
ไม่ได้ ไม่ได้คือ
เอ้ย
ลายนี้น่าจะไม่รอดนะครับ
เฮ้ยคนจริงดิ
เฮ้ยโอ้โหมีแต่โผมี
ชิบหายแล้ว
จริงว่าคนจริง
ของอ่ะ
ชิบหายแล้ว รู้สึกไม่ดีแหละ
รู้สึกไม่ดีนะครับหมุนไหม
แต่ไม่เป็นไรคนจริงเขายิงเลย
แต่ผมพูดตรงๆนะไอดี52ผมดูจากหน้าจากตามีเคราะห์เอ้าท่าน
เยอะ เฮ้ยผมต้องยิงว่ะ ลูกกระสุนออกไปแล้ว
ไม่น่าจากกันไวๆเลยเพื่อน เอ้าจะซิดเอาตายหมดตายหมดสรุปไอ้52รอดได้ดีเนาะ
ตอนมอร์แกนคนจริง
ผมยิงเลยผมไม่สนด้วย ผมคนจริงเพื่อน
ปัง เฮ้ย
นี่
อ้าวชิบหายแล้ว
เจอกันเว้ย
ยิงไม่ออก
เจอกันเจอกัน
บ๊ายบายครับ
ด้านบอก แบบนี้ไม่ โป้ง อุ้ย ผมคนจริงแล้วแต่ผมขอหมุนด้วยก่อน
ปัง
อะไรวะคนจริงอะไรก็หมุนนะ
ผมลงไป 5,000เพื่อนรอบนี้ผมลงไป5,000เพื่อน ผมขอตัวนะเพื่อน
ไอ้ผม
โอ้คนจริงหมุนจบแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ลาก่อน
เฮ้ยแม่ผมเล่นแล้วเพื่อนเจอกันเจอกันเจอกันเดี๋ยวผมมา
ไปแล้วเพื่อน อุ้ยยังรอดว่ะ
เอาไปไหนแล้ว
เอาไปแล้ว แล้วจะ
แล้วไปแล้ว
ไม่แม่ตาย ขอหมุนแล้วกันผมลงไปตั้ง 5,000อ่ะ
บายบายครับ บายบายครับ GTA Morgan City เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ